โอ้โหดูดูก่อนดู เมียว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 โอ้โหวันนี้นะครับเป็นคลิปแห่งความภาคภูมิใจอีกแล้วกับ Batcat Toy Hunter ครับ วันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอสุดยอด character collection ที่หายากที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะเป็นปีที่พี่แบทแมวเกิดเลยกับตุ๊กตาเมโก้ ตึ๊บ เดี๋ยวมาดู Mego Toy กันนะครับอันนี้เป็นสุดยอดคอลเลกชันที่พี่แบทแมวชอบมากนะครับโอ้โหนี่ถือว่าเรียกว่าหนึ่งในสามของคอลเลกชันที่สะสมมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่สำคัญคือ Mego Toy เซตนี้นะครับเป็นของเล่นยุค เจ็ดสิบ นะ ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะโอ้โห สี่สิบแปด ปีแล้ว เนี่ยผลิตในฮ่องกงนะฮะเรามาดูกันว่าตุ๊กตานะครับ Mego Toy นี่คืออะไรแล้วก็ของแบทแมนนะครับของ ดี ซี นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะแต่ละตัวโอ้ยมาดูกันก่อนว่านี่ตุ๊กตาเมโก้นี่เป็นตุ๊กตามีความสูง แปด นิ้วนะของ ดี ซี Comics นี่นะโดยเฉพาะของเรียกว่าจักรวาลของแบทแมนนี้มาครบจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบทแมนโรบินเพนกวินนะครับลิสเดอร์นะครับ แบทเกิร์ลนี่โจ๊กเกอร์แคทวูแมนโอ้โหมากันครบแก๊งเลยเขาเรียกว่าถอดบูทออกได้นะแล้วก็ตรงนี้ก็ถอดถุงมือได้ตรงนี้ก็ถอดเข็มขัดได้ตรงนี้ก็ถอดผ้าคลุมได้นะแต่ว่าถอดหน้ากากไม่ได้นะแต่ตัวที่หายากสุดๆเลยก็คือตัวที่มันถอดหน้ากากได้นะครับใส่หน้ากากเนี่ยนี่จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับนี่อ่าบรูซเวนแบทแมนบรูซเวนแบทแมนบรูซเวนแบทแมนเล่นอย่างนี้แหละ นี่โรบินนะครับมาพร้อมวิทยุมือถือของเขาแล้วก็มีหน้ากากด้วย เนี่ยเนี่ยถอดหน้ากากได้เหมือนกันนะครับโรบิน มันไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับมันจะออกมาเป็นแพ็คนะอ่าแพ็คสามชนิดอันนี้คือเป็นแพ็คของเขานะครับเป็น packaging ของเขาหรือว่าเป็นกล่องที่เป็นกล่อง original นะก็จะมีกล่องนี้แล้วกล่อง window นะครับกล่อง window ก็คือว่าเขาจะทำกล่องแล้วก็จะเจาะจะเห็นตุ๊กตาอยู่ข้างในว่าเป็นตัวอะไรสองสามอ่านี่คือประมาณที่เป็นกล่อง window นะครับอ่าแบทแมนโจ๊กเกอร์เห็นไหมนะอันนี้เป็นของเพนกวินนะครับเพนกวินด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะเพนกวินแค่แคทวูแมนนะครับแบทเกิร์ลโรบินนะครับนี่ original box เลยอยู่อย่างนี้นะครับเก็บสะสมใช้เวลายาวนานมากกว่าจะได้ครบคอลเลกชันมีอัลคอแมนด้วยเดี๋ยวให้ดู มีตัวอื่นของ ดี ซี นะเช่นอัลคอแมนนะครับกรีนฮาโร่อย่างเงี้ยนี่แล้วนี่ริดเดอร์ก็คือตอนช่วงนี้กำลังดังกล่องอะไรเอ่ยกล่องเมโก้ทอย ที่เขาวางจำหน่ายกันสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ประเภทที่สองนะครับก็คือจะเป็นแพ็คแบบนี้นะฮะ จะมีตุ๊กตาวางอยู่ด้านข้างนะ แล้วก็จะเป็นเนี่ยเป็นแพ็คเป็นแผงออกมาด้านหลังก็จะมีเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆให้สะสมมากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ นี่แบทแมนโรบินนะครับ อันนี้แบทเกิร์ลนะครับ นี่เพนกวินโจ๊กเกอร์แคทวูแมนแพ็คแบบที่สามอันนี้ถือว่าเป็นหายากเข้าไปอีก step หนึ่งนะครับ เป็นแพ็ค original ของเขาเลย ตัว character จะอยู่ตรงกลาง อันนี้ถือว่าหายากมากนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะ แปดพัน เหรียญสหรัฐนะครับ
Oh no!
แคทวูแมนนะครับ ที่หายากเพราะว่าตอนทำออกมานี่ทำออกมาน้อยนะนี่ถือว่าเป็นแพ็คที่หายากที่สุดของคอลเลกชันนี้ Batcat ของแท้นะครับ Batman and Catwoman Batcat เห็นไหมฮะ มี Batgirl Catwoman Robin เทตึ๊บตึ๊บตึ๊บต่อมานะครับ ก็จะมีเป็นเมโก้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมากว่า แปด นิ้วนะครับ คือตัว สิบสอง นิ้วครึ่งนะ นี่จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกเด็กๆก็ชอบมากนะครับ อันนี้แบทแมนนี่โรบินนะครับ ให้ดูด้านหลัง นี่นะครับ อันนี้เป็นงานเก่านะ คุณคิดดูสิ ยุค เจ็ดสิบ นะครับ Batman and Robin นะ อันนี้เป็นตัว สิบสองจุดห้า นิ้วนะสีสันของกราฟิกนี้แบบว่าวินเทจมากๆนะครับ ถุงมือถอดได้ นี่เป็นนี่เป็นสิ่งที่เขาทำมาให้เล่นนะ ถุงมือถอดได้ผ้าคลุมถอดได้ แล้วก็รองเท้าบูทนี่ถอดได้นะ นี่คือเมโก้ไซส์ สิบสองจุดห้า นิ้วนะ ถอดชุดได้ด้วยนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะมีตีนตุ๊กแกนะครับ สามารถถอดได้นะฮ่าโอเค นอกจากเมโก้นะจะทำตุ๊กตาออกมาแล้วเนี่ย เป็นของใช้ของแบทแมนนะครับ ก็คือเป็นพวกรถแบทโมบิล เป็นแบทคอปเตอร์ เป็นอะไรฮะ เป็น Batcycle แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะที่ใช้เล่นกับตุ๊กตานะ อ่ายกตัวอย่างนะครับ นี่แบทคอปเตอร์นะครับเนี่ยมันแกะอย่างเงี้ยแบทคอปเตอร์ นั่งกันอยู่อย่างนี้แหละ เป็นรถตู้นะครับของโจ๊กเกอร์เนี่ยสามารถเอาน้ำใส่เข้าไปในนี้แล้วบีบแล้วก็จะมีน้ำออกมาอ่าโจ๊กเกอร์อยู่บนรถนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้ติดตามรถนะคันสีเขียวๆนี้คือของโจ๊กเกอร์ แล้วก็มีรถนี่ฮะ อันนี้ Batcycle นี่ก็คือเป็นรถพ่วงนะ เป็นรถพ่วงแบบครับ แล้วแล้วแต่เราจะเล่นเราจะเอาตัวอะไรมาขับก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็ให้โรบินขับ แล้วก็ให้แบทเกิร์ลนั่งอยู่ นี่แบทโมบิลนี้ก็จะให้พี่แบทแมนนั่งผลิตออกมาเพื่อเล่นกับตุ๊กตา แปด นิ้วโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์รถนะครับเนี่ยรถตู้นะครับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถตู้ของแบทแมนก็มีนะ รถตู้ของแบทแมนนี่นะครับคันสีดำนะ แล้วก็มีนี่เอาไว้จับเพนกวินเห็นไหมครับ เป็นตะแกรงเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆในการเล่นนะ เพราะว่ามีของเล่นที่แบบว่าอุปกรณ์ด้วยเนาะโอเค ทีนี้เมโก้ยังไม่หมดเท่านั้นนะ เมโก้ยังทำนี่เป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับ เรียกว่าเป็นกระปุกออมสินนะ นี่ใส่เหรียญเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่กระปุกออมสิน น่านี่ทุกตัวนะครับใส่เหรียญเข้าไปตรงนี้หมดนี่ครับเป็นวิทยุสื่อสารนี่ของโรบินอันนี้เป็นของแบทแมนอันนี้เป็นของโรบินนะอ่าโรบินจะสีนี้แบทแมนสีนี้พอโรบินเปิดนี้ปุ๊บก็จะเจอแบทแมนอยู่ไหนแบทแมนอยู่ไหนแต่พอแบทแมนเปิดก็จะเจอโรบินอยู่ไหนโรบินอยู่ไหน เราจะไปลุยกันแล้วนะครับอันนี้พวกนี้ก็คือเป็นของเล่นของเมโก้นะที่ผลิตออกมาเล่นกับตุ๊กตาพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีตัวเล็กๆที่เป็นยางนะนี่เหมือนตุ๊กตาทอยเส้นนะตุ๊กตาทอยเส้นอย่างนี้ก็เป็นของเล่นที่อยู่ของเมโก้ทอยเหมือนกันเป็นยางดัดได้โอ้แขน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 จะขาดแล้วเก่าเกินเก่าเกินนะครับสี่สิบกว่าปีแล้ว นี่นี่คือแบทโมบิลนะที่ นี่คือกล่องนี้เป็นกล่องของแท้เลยนะครับ โอ้อันนี้รีรีเอามา reproduct อันนี้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องของแบทแมนนะครับยุคเจ็ดสิบนะกล่องใส่แบทโมบิลนะฮะนี่คือกล่องใหม่นะ เนื่องจากว่าความ popular หรือว่าร่วมสมัยนี้เขาได้ผลิตออกมาขายในยุค สองพัน นะนี่เอามา reproduction นะครับก็คือทำรถแบทแมนแล้วก็เอามาใส่แบทแมน and โรบินที่เอามาทำเป็น packaging ใหม่นะเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยฮะ reproduct คิดดูสิว่าของเล่นผ่านไป สี่สิบ ปีแล้วนะครับสมัยนี้ยังสามารถเอามาสร้างเอามาทำใหม่แล้วก็เอามาขายกับคนรุ่นใหม่ได้ด้วย เดี๋ยวพี่แบทแมวจะให้ดูนะครับของสะสมของเมโก้ชุดหนึ่งนะครับถือได้ว่าเป็น ชุดพิเศษที่แบบว่ากว่าจะรวบรวมมาครบได้คือทั้งหมดสี่กล่องนี่ต้องใช้ความพยายามในการตามหานี่มากกว่าสิบปีนะเขาเรียกว่ากล่อง Fighting อ่ากล่องต่อสู้นะครับนี่ไม่มีอะไรเลยก็คือมีโจ๊กเกอร์แต่มันจะมีหน้ากล่องก็คือว่าโจ๊กเกอร์ fighting กับแบทแมนกล่อง Fighting กล่องที่สองก็คือ นี่คือโรบิน fight กับเดอะริดเดอร์กราฟิกนี่แหละเรียกว่ากล่อง Fighting แบทแมนก็ fighting กับโจ๊กเกอร์เดอะริดเดอร์นะครับ fighting กับโรบิน สังเกตกล่องนะครับแบทแมนนะขายแบทแมนก็ต่อยโจ๊กเกอร์โรบินโรบินก็ต่อยเดอะริดเดอร์นะครับนี่ขายโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ก็ต่อยแบทแมนนะฮะครบเลยนี่อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษนะเรียกว่ากล่อง Fighting กับอีกซีรีส์นี้ครับเป็นซีรีส์ที่เด็กๆชอบมากนะฮะเรียกว่า magnetic หรือว่ามีแม่เหล็กมันจะมีแม่เหล็กติดอยู่ที่มือของแบทแมนสามารถเอาไปไต่กับตู้ที่เป็นเหล็กได้อะนี่เรียกว่า magnetic นะครับนี่คือของเล่นเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเป็นซีรีส์พิเศษนะครับของ Mego Toy ตุ๊กตานะครับทั้งแปดนิ้วทั้งสิบสองนิ้วนะนอกจากจะมีรถมีอะไรให้เล่นกับตุ๊กตาแล้วนะครับทางเมโก้ยังทำเขาเรียกว่า Batcave นะครับยังทำแบบฐานทัพทำ Batcave ทำอะไรออกมาเยอะแยะเลยให้กับเล่นกับตุ๊กตานะครับนี่นี่คือ Batcave นะครับ เล่นกับตุ๊กตา นี่เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เล่นกับพวกตุ๊กตาต่างๆของเมโก้นะ นอกจากจะมีแบทแมนแล้วยังมีของ ดี ซี Comics นะครับ ยังมีของ Star Trek แล้วก็มี character toy เยอะแยะไปหมดเลยที่เอามาทำตุ๊กตาขายนะครับ ที่สำคัญนะครับโอ้ผ่านมา สี่สิบ ปีแล้วเมโก้ทอยได้นำความคลาสสิกนะครับ เอากลับมาทำใหม่นะครับ reproduction นี้เลย เป็นแบทแมนและผองเพื่อนนะ โอ้โหเห็นไหมครับ นี่คือกล่องใหม่กราฟิกใหม่นะครับ แต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยใช้วิธีการทำแบบดั้งเดิมนะ สามารถเปลี่ยนรองเท้าบูทเปลี่ยนถุงมือนะครับ เปลี่ยนหน้ากากได้นะ อันนี้ก็จะเป็นของแบทแมนส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าเขาทำออกมาทั้งของมาเวลทั้งของ character อื่นด้วย แต่ว่าพี่แบทแมนเก็บแบทแมนเป็นหลักนะครับ สนุกสนานกันไหมครับ กับคลิปพิเศษนะครับ กับ Mego Toy Collection นะ ของเล่นในตำนานโอ้โหตั้งแต่พี่แบทแมนเกิดเลยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะทำที่ฮ่องกงนะครับ ผลิตที่ฮ่องกงผลิตมา สามสี่ ปี ปิดบริษัทเลยนะครับ กลายเป็นของหายาก rare item จะหาซื้อได้เฉพาะใน eBay เท่านั้นนะนี่สำคัญเลยนะครับ ใน eBay เข้าไป bid เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Mego Toy นะครับ Batman Mego Toy คุณก็จะเจอของเล่น Mego นะครับ ใน eBay เมียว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 โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ได้เห็นของเล่น Mego Toy นะครับยุคเจ็ดสิบนะตั้งแต่เป็นแบบตุ๊กตา แปด นิ้ว ตุ๊กตา สิบสองจุดห้า นิ้ว magnetic ที่ใช้ติดตู้เย็นได้ด้วยนะครับ รวมถึงกระปุกออมสินก็มีนะครับ แล้วก็พวกของของใช้ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถนะครับแบทคอปเตอร์บ้านต่างๆ แม้กระทั่งของเล่นที่เอามา reproduction ใหม่นะครับ เพื่อให้เข้ายุคเข้าสมัยนะ ทุกคนนะครับสามารถมาดูของจริงนะครับ ย้อนยุคย้อนวัยได้ที่ Batcat Museum and Toy Thailand นะ เราตั้งอยู่ที่ซอยรามแหง สิบสี่ หัวหมากบางกะปิกรุงเทพนะ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะเพื่อนๆ มาดูกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตาม TikTok Instagram เพจ Facebook นะ รวมถึงนี่เลย Batcat Toy Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาดูกันว่าพี่แบทแมวนะครับจะพาไป Toy Hunter ตามล่าหาของเล่นอะไร มาทำคลิปเด็ดๆ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับเมียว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 พี่แบทแมวนะ เอาเมโก้นะมาจัดตู้โชว์นะ นี่ดูเลยดู
Black Cat Black Cat Black Cat.